คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณโดมอนเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องห้องซักรีดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วครับเรื่องนี้คุณโดมอนเนี่ยรับฟังมาจากรุ่นน้องเกี่ยวกับหอพักในมหาวิทยาลัยที่ได้เข้าไปพักอาศัยอยู่แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไป ประมาณสัก3 ปีที่ผ่านมา วิญญาณหอหญิงมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่5กับสายของคุณโดมอนกันเลยครับสวัสดีครับคุณโดมอน
สวัสดีครับพี่แจ
ผม็จำชื่อนี้ได้ผมยังเคยแซวเลยว่าอุ้ยนี่ใช่นายแบบโดมอนปะเนี่ย
ค เอ้าเอาจริงนะพี่จริงๆ
จำได้สิ
ผมถูกตั้งชื่อจากนายแบบเดอะมอนจริงนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
คือผมจะบอกว่า
เออ
คือคุณหมอเป็นคนตั้งให้ผมเองเพราะว่าผมคลอดออกมาไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดบอกคนรู้จักผมก็ต้องรู้จักผมอ๋อไม่เล่าได้เนาะไม่เป็นไร
ได้ดิ
คือเรื่องคือผมเนี่ย เกิดมาเนี่ยคือปกติเด็กทารกเกิดมาจะไม่มีเอว
อ่า
แต่พอดีผมเกิดมาแล้วมีเอว
อ่า
แล้วช่วงนั้นคือนายแบบโดมอนแมนกำลังดังหมอก็เลยให้ตั้งชื่อนี้เลยชื่อโดมอน
เออ เท่เลย
แล้วจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดบอกชื่อทีแรกอะผมจะเอาชื่อจริงแต่ผมก็
อืม
มันอายไง <laughs> ชื่อเหมือนดาราผมก็ไม่เอา
อ่า โดมอนก็เท่ดีเกิดมาคือเกิดมาปุ๊บเป็นนายแบบเลย สุดยอดนี่คุณโดมอนเราคุยกันเมื่อ
<laughs>
กันยาปีที่แล้วเลยนะ
ครับผม
สบายดีนะเนี่ย
ตอนนั้นเพิ่งหายจากโควิดเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ใช่หายใจเหนื่อยอยู่ตอนนั้นนะฮะ
อืมโอเค
แล้วพอดีคุณยายก็แอบฟังผมเล่าด้วยบอกอุ้ย เรื่องย้ายหลอนก็เยอะ
ไอ้นี่
เรื่องผีเข้าเนี่ยผมก็ วันหลังแล้วกัน
ยายขิงเจอยายขิงเข้าไป
ครับผม
โอเคโอเคมาคุณโดมอนมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องนี้รุ่นน้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหอพักในมหาวิทยาลัยที่หนึ่งที่เราจะไม่ระบุสถานที่เลยนะ
<laughs> ครับ
โอเควิญญาณหอหญิงเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ต้องบอก ก่อนว่าสวัสดีพี่แจ็คอีกครั้งแล้วก็สวัสดีทีมงานทุกคนสวัสดีแก๊ง The Ghoster
ครับ
ทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ฟังกันอยู่ตอนนี้
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องเนี้ยเรื่องมหาวิทยาลัยแห่งเนี้ยขออนุญาตอย่าให้ทุกคนได้ search ได้หาถือว่าฟังเป็น ความรู้เป็นวิทยาทานหรือฟังไปอย่างอื่นเนาะ
เป็นความบันเทิงเอา
คือ ใช่เพราะว่าไม่อยากให้ไปหาจริงๆเพราะถ้าเกิดหาเนี่ยมันเจอแน่นอนเจอแบบเจอง่ายมากมหาลัยแห่งนี้
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าระบุสถานที่เอ่กลักษณ์เฉพาะของหอพักของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะ
ใช ใช่ครับ
โอเคโอเค
โอเคผมขออนุญาตเล่าเลยนะครับ
ได้ครับ
ก็คือ เป็นรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละครับเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองในสมัยเป็นนักศึกษาในตอนนั้นคือได้ประสบเจอเรื่องหลอน
อืม
เขาเองเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาเพิ่งเรียนจบมัธยมม.6 แล้วก็สอบเข้าที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้
ครับ
ก็มากับเพื่อนสนิทนะครับคือน้องเขาชื่อน้องส้มแล้วก็เพื่อนสนิทเขาชื่อน้องเฟิร์น
อืม ครับ
แล้วลักษณะมหาลัยก็คือ ในห้องเนี่ยจะเป็น มี2เตียงมี2ตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเขียนหนังสือพร้อมคือมีความสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็ไม่อึดอัดห้องค่อนข้างกว้างอยู่เป็นหอใน
อืม
ซึ่งว่าด้วยว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จ
ครับ
ได้ไม่กี่ปีในตอนนั้นที่น้องเรียนเนาะ
อืม
ถ้าเกิดนับถึงปัจจุบันก็ไม่ถึง10อะครับไม่ถึง10ปี
ครับ
น้องเองเขาก็ได้เล่าว่าช่วงนั้นก็คือ ก็เรียนปกติ เหมือนนักศึกษาทั่วๆไป
อืม
มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับในเรื่องของเด็กหอกับผีเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องเล่าจากรุ่นพี่
ถูก
มีเรื่องเล่าจาก อาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยขู่เนี่ยมันมีผีอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าน้องเนี่ยเองเขาไม่ได้สนใจ
อืม
เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะสืบเสาะอะไรเรื่องแบบนี้แต่ตัวน้องเองเนี่ยเขามีเซนส์ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเขาไปหน้ามหาลัยเนี่ยก็จะเห็น ชายแก่นั่งคุกเข่ามั่งยืนอยู่ตามมุมมั่ง
อืม
บางทีเห็นผู้หญิงมั่งเห็นเป็นเด็กเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราให้ความสนใจเขา เหมือนว่าเราสื่อกันได้
อืม
เราสื่อกันได้เราต้องสื่อกับเขาต่อไปอย่างเงี้ยเขาก็เลย
ครับ
จบเรื่องนี้ไปเลย
อืม
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งน้องเขาบอกว่าน้องเขาเองเนี่ยก็เข้านอนแล้วในวันนั้นกับเพื่อนของเขาน้องเฟิร์นนะครับ
อืม
เขาก็เข้านอนแล้วคือวันนั้นเขาบอกว่าเขาเอาเตียงมาชนกันนอนคู่กันเลย คือนอนแล้วตอนประมาณตี 1ถึงตี 2ครับ
อืม
เขาอ่ะได้ยินเสียงคนเคาะประตู
ครับ
ปัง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  เขาก็สะดุ้งตื่นกันสองคนเลย
อืม
เขาก็ใครมาเคาะประตู ปัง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  เสียงเปิดประตูแอด
อืม
ห้องนี้มีชุดไทยไหมคะ
ครับ
สองคนนั้นอึ้งเลย
อ่า
ผมแบบ <laughs> ผมขอโทษนะผมรู้สึกคุณรู้ไงไม่รู้ห้องนี้มีชุดไทยไหมคะ
อ่า อ่าอ่า
สองคนนี้บอกว่าไม่มีนะคะ
ครับ
ห้องนี้ไม่มีชุดไทยค่ะ
อืม
น้องก็งงคือมหาลัยแห่งนี้มันไม่ได้มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องการรำหรือเกี่ยวกับเรื่องชุดไทย
แล้ว และอะไรจะมาถามหาชุดไทย
ถูกครับ
เออ
แล้ว ผมก็เลยถามน้องว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือไม่ได้ล็อกห้องหรือเปล่า
อืม
เขาบอกเขาล็อกห้อง
อืม
มันมีโซ่คล้องแล้วก็พร้อมก็ล็อกห้องหมดแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วเขาเปิดเข้ามาได้ยังไง
ครับ อืม
แล้วมาถามหาชุดไทย
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์แรกที่น้องเขาเจอครับ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปก็คือ
เดี๋ยวนะไอเหตุการณ์แรกเขาเล่าให้ฟังว่ามันจบยังไงหลังจากที่มาถามหาชุดไทยพอบอกไม่มีปุ๊บเขาก็ไปเหรอ
ใช่ครับคือไม่มีตอบไม่มีก็คือไปเป็นประตูจบ
เออ อืม
ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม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 
คือมันแปลก
ครับ
แล้วทีนี้น้องเขาก็บอกว่า โอเคเรื่องนี้มันก็จบไป
อ่า
แต่หลังจากเหตุการณ์เนี้ยมันก็มีเรื่องแปลกๆเข้ามาให้น้องได้เจอถี่กว่าเดิม
อืม
คือจะเห็นที่หางตาว่ามีผู้หญิง เดินอยู่ตามทางเดินที่เดินเข้าตามห้องอะครับ
ครับ
ในหอหญิงอะหรือแบบทางบันไดหนีไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ เป็นผู้หญิงมายืนแต่น้องก็คิดอยู่สองอย่างว่า ไม่คนก็ผีเพราะว่ามันอาจจะเป็นนักศึกษาก็ได้
อืม ครับ
แต่ว่าด้วยหอที่นี่คือนักศึกษาคือไม่ได้พลุกพล่านอะไรขนาดนั้น
ครับ
ที่จะมีแบบนี้ครับ น้องเอ๋ยก็เล่าให้ฟังต่อว่า มี อยู่วันหนึ่งน้องก็นอนอย่างเงี้ยกับเพื่อน น้องตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นมีผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียง
อืม
ก็เรียกเฟิร์น เฟิร์น
ครับ
เฮ้ยละเมอปะเนี่ยเฟิร์น น้องมันก็เฮ้ยทำไมมันไม่ตอบ
อืม
หันไปข้างๆเอาไอ้เฟิร์นหลับแล้ว
อ่า
เอ้าแล้วใครนั่งอยู่ปลายเตียง
ครับ
แล้วมองไปอีกเอ้าก็ยังนั่งอยู่เป็นผู้หญิง ก็เลยแบบคงไม่ใช่เรื่องดีแล้วน้องก็เลยแบบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นอนต่อ
อืม
แล้วก็มีอีกก็คือเป็นผู้หญิงคนเดิมที่มานั่งปลายเตียง
ครับ
แต่รอบนี้เขามายืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า
อืม
แต่น้องว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติและคิดว่า ไม่ยุ่งดีกว่า
ครับ
เหตุการณ์ก็ผ่านไป จนมีกีฬาภายในมหาวิทยาลัยครับ เป็นกีฬาสีแข่งขันกันภายในมหาลัย
อืม
น้องเองลงแข่งขันแบดมินตัน แล้วน้องก็มีประสบอุบัติเหตุ
ครับ
เข่าหลุด ด้วยว่าน้องเองบอกว่าน้องไม่ได้วอร์
อืม
มร่างกายในตอนนั้นก็เลย ทำให้ประสบอุบัติเหตุเข่าหลุดไป
อืม
ในช่วงที่เขารักษาตัวครับเขาต้องใส่เฝือกด้วย
ครับ
เขาเองก็นอนอยู่ที่หอซะส่วนมาก เพราะว่าจะไปเรียนทีก็ลำบาก
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนเขาเนี่ยครับน้องเฟิร์นไม่อยู่
อืม
เหมือนจะกลับบ้านไปในตอนนั้น น้องเองก็นอนอยู่คนเดียว
ครับ
คือนอนคนเดียวลำพังมันก็ น่ากลัวอยู่แล้วอะครับ
อืม
แล้วน้องเองก็เล่าให้ฟังว่า น้องก็หลับไปในคืนนั้น
ครับ
เป็นคืน ที่รู้สึกว่าเหมือนมีใครมองเราอยู่ตลอดเวลา แต่เขาเองก็บอกว่าไม่พยายามที่จะสนใจ เขาก็หลับไปฝันเขาฝันเห็นหลานครับ
อืม
เป็นหลานสาวเขาก็เล่นกันอะไรกันแต่ว่าหลานเขาเนี่ย มากดเขาที่หน้าอก
ครับ
แล้วก็มากดที่หลังเขาพยายามต่อสู้ขัดขืนกับหลานเขาเนี่ยแล้วก็ตื่นขึ้นมา
อืม
เขาตื่นขึ้นมานอนในลักษณะของการนอนตะแคง
ครับ
น้องนอนตะแคงอยู่แล้วน้องบอกว่าลืมตาขึ้นมาเนี่ย ให้พี่แจ็คลองจินตนาการดูนะครับเป็นลักษณะมือปิดตาแต่ว่า มือเนี่ยมันไม่ได้ปิดสนิทนะครับถ้าเกิดปิดสนิทเราจะมองไม่เห็นข้างนอกถูกไหมครับ
อืม ครับ
อันนี้คือปิดตาไว้แต่เรายังมองเห็นข้างนอกอยู่
อ่า
ลักษณะมือที่น้องเห็นคือเป็นมือที่ดำแห้งสีแล้วแบบมีกำไลสีทอง
อ่าอ่า อุ๊ย
<laughs> ขนลุกกับพี่แจ็ค
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบ กดน้องไว้
ครับ
กดไว้แล้วแบบพยายามบีบหน้า พยายามปิดตา
อืม
น้องก็ต่อสู้ขัดขืน คือ มันคงไม่ใช่ฝันที่เชื่อมกันต่อมาหรอกแต่ทำไมมันบังเอิญขนาดนี้น้องบอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ครับ อืม
พยายามบีบปิดตาน้องเองก็พยายามสู้ ดิ้นทุกสิ่งทุกอย่างสวดมนต์ก็แล้วอะไรก็แล้วน้องเลยตัดสินใจแบบ
อืม
เคยได้ยินมาว่าแบบบอกให้อธิษฐานถึงคุณพ่อคุณแม่หรือนึกถึงบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
น้องพยายามนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ดิ้นหลุดออกมาได้
อืม
แล้วคือน้องร้องไห้หนักมากแล้วก็อยู่ไม่ได้ละ ก็เลยไปนอนกับเพื่อนอีกห้องหนึ่งข้างๆแต่ผมจริงๆลืมเล่าข้ามไปครับในเหตุการณ์ที่เขาเองได้เจอกับเงาผู้หญิง
อืมอืม ครับ
ได้เจอผู้หญิงที่นั่งปลายเตียงเนี่ยเขาได้บอกกับแฟนเขาแฟนเขาได้เอาเป็นเหรียญครุฑอะพี่เหรียญบาทอะที่ช่วงนั้นเหมือนแบบว่าเขาฮิตกันว่าถ้าเกิดมีเหรียญเนี้ยจะปกปักรักษา
อืม
ภูตผีปีศาจได้เขาเอาเหรียญนั้นมาแล้วแฟนเขาก็ให้เหมือนตะกรุดเสาห้ามา
ครับ อืม
ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับเจอเหมือนเดิม แล้วเรื่องมันก็มีประมาณนี้ครับ
อืมอืม ประวัติความเป็นมาอืม
แต่เรื่อง ครับ แต่เรื่องชุดไทยเนี่ยถ้าเกิดผมบอกสถานที่ที่ใกล้กับมหาลัยอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเชื่อมกันเลยครับแต่ผม
อ๋ออย่าดีกว่าอ่าโอเคแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกันคือถ้าพูดถึงสถานที่ที่เชื่อมกันเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นที่ไหน
บอกไม่ได้ ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วมหาลัยนี้เขาไม่มีศาลพระภูมิ
อืม ทีนี้ถ้าจะบอกว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง
ใช่ คือ น้องเขาพยายามไปรวบรวมข้อมูลมาฟังจากรุ่นพี่เก่าๆมานะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็คือบางคนก็เจอหลากหลายเหตุการณ์
อืม
มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าหอครับ
อืม
บางทีมันจะมีนักศึกษาชายเดินมาเงี้ย
อืม
แล้วพวกนักศึกษาหญิงเนี่ยมักจะเจอเป็นผู้หญิงเดินคู่กับนักศึกษาชายซึ่งนักศึกษาชายไม่เห็นไม่รู้
อืม เพราะฉะนั้นที่เจอกันหลักๆเนี่ยถ้าหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นผู้หญิง
เดินคู่มา ใช่ ถูกครับ
อืม ผู้หญิงที่ น่าจะ อยู่มานาน
น่าจะอย่างนั้นครับแต่ว่าน้องบอกว่า
น่าจะอยู่มานานอืม
คนที่ปิดตาเขากับคนที่มานั่งปลายเตียงเนี่ยคนละคนในความรู้สึกเขานะเขาบอกอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืม
เขา
มีมากกว่าหนึ่ง
ว่าคนละคน ใช่เขาบอกว่า จากรุ่นพี่ที่เล่าให้ฟังคือผมฟังครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ามันตลกเหมือนกันนะเขาบอกว่าไอ้ห้องเนี้ยไอ้ห้องทุกห้องเนี่ยมันจะมีระเบียง
อืม อืม อืม
แล้วมันจะมีบานเกล็ดมันไม่ใช่บานเกล็ดมันเป็นกระจกเลื่อนเป็นประตูเลื่อนออกไปตากผ้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
คือมันมีรุ่นพี่อยู่คู่หนึ่งอะครับเขาบอกว่า
อืม
เขาไม่กล้าไปตากผ้าเลยคืนนั้น
อืม
เพราะว่าเขาเห็นมีผู้หญิงเงาผู้หญิงอยู่ข้างนอกอะ แล้วที่สำคัญคือมีหลักฐานยืนยันคือถ่ายรูป แล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม
อืม
คือมันมีจริงๆเป็นลักษณะเงาแต่ทุกคนก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแกล้งกันหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่ฮะแล้วก็มีอันนี้น่าจะน้องบอกว่าน่าจะเชื่อมโยงกันกับเรื่องผู้หญิงคนนี้ก็คือ
อืม
เคยแต่ก่อนมันเคยเป็นหอชายมาก่อน
อืม
เคยเป็นหอชายมาก่อนแต่ว่า มหาลัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่นักศึกษาไทยอย่างเดียว
ครับ
มันก็มีนักศึกษาต่างประเทศเช่นเดียวกัน
อืม
น้องบอกว่ามันมี ที่เขาเล่ามาก็คือ เป็นนักศึกษาประเทศกัมพูชา
อืม
เหมือนเขาว่าพักอยู่ห้องห้องหนึ่ง
อืม
แล้วทีเนี้ย แม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยเขาไปเจอคือนักศึกษาย้ายออกไปแล้วนะฮะ
อืม
ไปเจอเป็นลักษณะของพวก ตุ๊กตาพวก
อืม
ควายธนูพวกอุปกรณ์ที่ทำพิธีต่างประมาณนั้นฮะ
คุณไสยมนต์ดำ เหมือนมี ตำหนักอยู่ในห้อง
ประมาณนั้นเลย
อ๋อแต่ไม่ได้เอาของไปด้วยเหรอตอนเขาย้ายไปตอนเขาออกไป
น่าจะใช่ครับ
อ๋ออืมอืมอืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่ยังสถิตสถานอยู่ที่นี่แต่เขาก็มีการทำพิธีเอาออกไปหมดแล้วนะครับ
อ่า อ่า อ่า
อืม
ผมว่าไม่ผมว่าน่าจะเป็นที่เก่าแก่
แต่ถ้าเกิดพูดถึงที่นี่ก็เก่าจริงๆนะฮะ
อ่า ที่เก่าแก่คือคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นลักษณะอะถ้าเราพูดให้เห็นภาพคือเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่มานานละยังไม่ได้ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยตาม ตำนานตามเรื่องเล่าของสถานที่ลักษณะแบบเนี้ยทั่วไปซึ่งแต่ละสถานที่
ที่นี่คนเจ็บป่วยเยอะตายเยอะ
ซึ่งแต่ละสถานที่อ่ะมันมีเรื่องเล่ามันมีประวัติความเป็นมาที่ใกล้ๆคล้ายๆกันหมด
ครับ
เป็นสถานที่ราชการเก่าเคยทำเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใช่อะ
น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องราวของวิญญาณหอหญิง นะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตำนานลักษณะแบบเนี้ยมันก็จะถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
มันอาจจะเริ่มต้นมาแค่หนึ่งแต่บางทีพอมาถึงรุ่นเนี้ย มันบวกมาหนึ่งเป็น10แล้วก็ได้ไง <laughs> ถูกว่า ตามตำนานตามเรื่องเล่าอะไรต่างๆอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคคุณโดมอนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณโดมอนนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาเล่า
ขอบพระคุณมากครับ
เรื่องให้พวกเราได้ฟังกันหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาโหหลายเดือน
ครับผม
นะฮะครั้งหน้า
ขอบคุณพี่แจ็คเช่นเดียวกันครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
ถ้ามี เรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะ
ยินดีครับได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว